ครับ <coughs> ก็สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับ สุขสันต์สี่เก้าเก้านะครับ หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินครับ มาเที่ยวภูอีกแล้วครับภู ถ้ำไม่หลบนะครับ ก็ เดินมาตั้งนานแล้วครับ กว่าจะเห็นดอกแรก ให้เราได้ชื่นชมกันนะครับ สวยงามมากๆครับ หาครับดูครับ นี่ครับ ความสวยงามครับเห็ดไข่ครับเห็ดไข่ โอ้ย เดินมาตั้งไกล เพิ่งได้ดอกหนึ่งครับเห็ดไข่ ตุ่มๆสวยๆเลยครับ บานไปครับ วัน โชคดีก็เป็นอย่างนี้แหละครับ หอมมากๆครับเห็ดไข่ครับเห็ดไข่ ไปครับไปต่อครับ ครับ <coughs> สองดอกนี้จะได้ไหมครับ บานสวยมากๆครับ เห็ด ยังสามดอกอยู่แล้วครับ นี่ดอกเล็กดอกหนึ่งนะครับ เห็ดนั่นแหละดอกใหญ่นะครับ อ๋อได้อยู่ครับได้อยู่ สวยๆนะครับ อ่า โอ้ยอย่าเพิ่งแตกพ่ออย่าเพิ่งแตกยังหายากอยู่ <laughs> นะครับ ถือว่า พอมีความหมานกันอยู่บ้างนะครับ นะครับ สวยๆ สองดอกครับ โอ้ย เดินมาตั้งนานเดินมาตั้งไกลครับกว่าจะได้แบบนี้นะครับ โอ้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ กว่าจะได้แต่ละดอกนะครับ ไปครับไปต่อครับ สวยๆครับ เดินมาก็มาเจออีกสองดอกครับ สวยๆเลยครับ สุดยอด นี่ดอกครับ โอ้ยกว่าจะเจอดอกที่สวยได้แต่ละดอกนี่ครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไปครับไปต่อครับ ก็มาชมบรรยากาศภูเขา ชั้นล่างนะครับแต่ยังไม่ล่างสุดนะครับ ล่างสุดอยู่อีกฝั่งนึงครับ ถ้าเดินลงไปมันจะ ต้องเดินอ้อมกลับมาหารถอีก <laughs> ก็เลยให้ชมกว้างๆชั้นล่างนะครับ เห็ดก็ ได้เท่านี้นะครับ สี่ห้าดอกครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่า เป็นความหมานเล็กน้อย ครับวันนี้ ได้มา เดินป่า ครับ จะต้อง ขอขอบคุณเห็ดไข่ดอกนี้นะครับที่ให้มาแล้วก็เห็ด หน้าแร่นะครับ หรือเห็ดดินนะครับ สวยๆดอกใหญ่ๆนะครับพอได้ป่นครับวันนี้พอได้ป่นนะครับ ก่อนจะกลับก็ ล้างหน้าน้ำซับกันหน่อยครับ น้ำกำลังเพิ่งเริ่มนะครับฝนกำลังเพิ่งตกครับน้ำกำลังมีครับครั้งก่อนที่เดินมานี่ไม่มีน้ำนะครับเนี่ย นี่ครั้งนี้แหละที่มีน้ำเยอะนะครับ แต่เห็ดยังไม่ออกนะครับ ความอับชื้นยังไม่เพียงพอมั้งครับ ก็เหนื่อยพอดูอยู่นะครับ สดชื่นมากๆครับ กับการหาเห็ดวันนี้นะครับ ไปครับ คงจะได้กลับนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์พูดคุยกันครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอขอบคุณร่างกาย กับจิตใจ ที่อยากได้เดินลุยเขา <laughs> นะครับพี่น้อง ก็ คงจะมีประมาณนี้แล้วครับเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับและขอบคุณมากๆครับ พี่น้องมา ถึงปลาบงผู้มาเก็บเห็ดก็ได้ซ้ำนี่แล้วมื้อนี้ บ่ได้หลายบ่ได้หลายมื้อนี้ ถือว่า พอได้ป่นแซ่บๆครับพี่น้องเนาะ นี่แหละการเก็บเห็ดเป็นทีละ หมองมันหมองมันบ่มันหมองมีหมองบ่มี หาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็กินคือเก่าเพราะว่าเพื่อปากเพื่อท้องกับของกินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสิกินอย่างนั้นบ่ทันฮู้ <laughs> ไปครับ สิได้เมียแล้ว เมียแล้ว เอาซ้ำนี่ละมื้อนี้ <sighs> ได้มาออกกำลังกาย ได้มาซ้อมร่างกาย <laughs> และจิตใจ สู้หรือบ่สู้ <laughs> ไปครับ